ขออนุญาตครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อความเคารพพระเถระครับ หน้าที่หกร้อยยี่สิบสองครับก็ ก็จบกุลทูสกะสิกขาบทวรรณนา ต่อไปก็เป็นบท บทสรุปนะครับบทสรุป สังฆาทิเศษ ในคำว่าธรรมคือสังฆาทิเศษสิบสามสิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว เพราะความละไว้ ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ ธรรมเหล่านี้มีการต้องแต่แรกเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าปฐมปฏิกะ อธิบายว่าพึงต้องในครั้งแรกคือในขณะที่ล่วงละเมิดทีเดียว นะ เก้าสิกขาบทแรกใช่ไหมครับ เก้าสิกขาบทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็เป็น เมื่อแรกต้อง ขณะต้องแล้วก็เมื่อเมื่อล่วงละเมิดนี่ต้องทันทีนะส่วนธรรมทั้งหลายนอกนี้พึงทราบว่าเป็นยาวะตติยกะ นะด้วยอัตถว่า เป็นอาบัติ ในเพราะสวดสมนุภาสครบสามครั้ง ครบครั้งที่สามนะครับ เหมือนโรคไข้ซึมโรคซึมนะ มี มีหรือว่ามีในวันที่สามที่สี่เขาเรียกว่าโรคที่สามที่สี่ฉะนั้น ก็ข้อสิบสามข้อสิบสอง ข้อสิบ เอ็ดข้อสิบเนี่ยเนี่ยเริ่มตั้งแต่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่แหละเรียกว่าสี่ข้อหลังเนี่ยเป็น ต้องสวดสมนุภาสก่อนนะครับถึงจะได้เป็น ถึงจะเป็นอาบัติสังฆาทิเศษอย่างนี้ นะครับ ข้อว่ารู้อยู่แต่ปกปิดไว้สิ้นวันเท่าใด มีความว่ารู้รู้อยู่ปกปิดไว้คือไม่บอกแก่เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายว่าข้าพเจ้าต้องอาบัติชื่อนี้ สิ้นวันมีประมาณเท่าใด นะครับคำว่าสิ้นวันเท่านั้นมีความว่า ต้องอยู่ปริวาสด้วยความไม่ปรารถนาสิ้นวันมีประมาณเท่านั้น คำว่าภิกษุนั้นอยู่ปริวาสด้วยความไม่ปรารถนา มีความว่าไม่ใช่ด้วยความปรารถนาคือไม่ใช่ด้วยอำนาจของตนนะครับ ที่แท้พึงสมาทานปริวาสด้วยความไม่ปรารถนาคือด้วย ไม่ใช่อำนาจของตนคล้ายๆว่า ถูกบังคับนะใช้เพื่อเมื่อเมื่อคุณ สงฆ์ลงกรรมให้คุณแล้วสงฆ์ทำกรรมให้คุณแล้วเพราะคุณก็มาขอแล้ว สงฆ์ลงกรรมให้คุณ ก็ก็ต้องอยู่ประพฤติปริวาสนะครับต้องก็ต้องทำ นะก็เพิกเฉยไม่ได้ อย่างเงี้ย
อาจารย์ขออนุญาตมันอันนี้คือว่าแล้วแต่สงฆ์จะให้เราเข้าเท่าไหร่เหรออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ อธิบายตั้งแต่แรกนิดนึงนะ เผื่อท่านทั้งหลายคนฟังอาจจะยังไม่เข้าใจ ว่า อาบัติสังฆาทิเศษสิบสามข้อเนี่ย เมื่อต้องหรือว่าล่วงละเมิดเนี่ย ในยะที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเก้าข้อแรก เก้าข้อเมื่อเมื่อแรกต้องก็เป็น สี่ข้อหลัง ก็ต้องสวดสมนุภาสนกรรมก่อนอย่างเนี้ยถึงจะได้เป็นสังฆาทิเศษทีนี้เมื่อเป็นแล้วเนี่ยอย่างข้อสุขวิสัตถิข้อแรกเนี่ย นะครับสุขวิสัตถิคือแกล้งทำน้ำสุจิให้เคลื่อน นะ พูดง่ายๆว่าช่วยเหลือตัวเองอ่ะนะครับ เมื่อเมื่อต้องแล้วเนี่ยก็ต้องสมมติว่าต้องเวลาในเวลากลางวัน ก็ควรจะรีบมาบอกรีบมาเปิดเผย ในเวลาวันนั้นทันทีนะอย่าปล่อยให้ อรุณของวันนั้นล่วงเลยไป นะครับโดยถ้าถ้าไม่มีเหตุ ขัดข้องขัดขวางใดๆนะครับก็รู้ว่าสามารถจะมาบอกได้ก็ก็รีบมาบอกมาเปิดเผยกับครูบาอาจารย์เพื่อนภิกษุด้วยกัน นะ ย้ำว่าเป็นภิกษุด้วยกันนะอย่ามาบอกสามเณรมาบอกคฤหัสถ์ไม่ได้
อาจารย์ครับที่ผมสงสัย ต้องอยู่ปริวาสด้วยความไม่ปรารถนา สิ้นวันมีประมาณเท่านั้น คือคือบ่จำเป็นบ่เฮาบ่ได้กำหนดเองว่าเก้ามื้อสิบมื้อจั่งซี้บ่
บอกไม่ไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวผมกำลังเล่าไปตามลำดับก่อนนิดนึงเพื่อลำดับให้ ท่านผู้ฟัง ที่ ได้ดูด้วยอยู่ทางบ้านนะครับ แล้วเมื่อพูดต่อเมื่อกี้ว่าเมื่อ ต้องอาบัติแล้ว ก็ต้องรีบเปิดเผย รีบมาบอก นะรีบมาบอก บอกเพื่อนสาธมิกว่าจะบอกด้วยด้วยภาษาไทยก็ได้บอกด้วยคำภาษาบาลีในคำแสดงอาบัติก็ได้ ถ้าเป็นในในหนังสือมนต์พิธีก็เป็น สัพพตาอาปติโยอโรเจมิสัพพตาอาปติโยอโรเจมิอย่างเนี้ย คำว่าอโรเจมิหรือว่าอาวิกโรมิก็ดีเนี่ย เป็นการบอกเปิดเผยอาบัติสังฆาทิเศษนะครับถ้าเราอายที่จะบอกเป็นภาษาไทย นะถ้าเป็นภาษาไทยก็บอกว่า มันมีสองอย่างบอกว่า ผม ทำน้ำสุจิเคลื่อนครับ ขอบอกขอแจ้งอาบัติกับท่านอาจารย์ไว้ครับอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปิดเผย หรือ ผมต้องสังฆาทิเศษข้อที่หนึ่งครับ ผมเปิดเผยกับอาจารย์นะครับอย่างนี้ก็เป็นการเปิดเผย นะหรือจะ ว่าเป็นแนวอื่นก็ได้นะผมช่วยเหลือตัวเองครับอาจารย์ผม ไม่ทราบว่าจะเป็นอาบัติไหมถ้าเป็นอาบัติผมก็ขอเปิดเผยไว้ ณที่นี้ด้วยนะครับอย่างนี้ก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยเหมือนกัน ส่วนถ้ามีความละอาย ก็บอกเป็นภาษาบาลีเป็นเป็นการแสดงอาบัติคล้ายๆว่าเรากำลังจะแสดงอาบัติแต่ว่า คำว่าสัพพตาอาปัตติโยอโรเจมิเนี่ยให้ทราบว่าเป็นการเปิดเผยอาบัติสังฆาทิเศษ ส่วน การแสดงต่อมาก็เป็นการแสดงอาบัติทุลใจเป็นต้นลงมานะครับ อันนี้ก็ถ้าเราไม่ไม่ อายครูบาอาจารย์ก็บอกเป็นภาษาบาลีก็ได้นะครับทีนี้ว่าถ้าปกปิด ที่หลวงพี่กรถามว่าปกปิด รู้อยู่ปกปิดไว้สิ้นวันเท่าใดก็ควรอยู่สิ้นวันเท่านั้นก็คือ เรากำหนดได้ถ้าเรากำหนดได้แน่นอนว่า ผมปิด ห้าวัน คำว่าปิดห้าวันก็คือ ต้องในวันนี้ปล่อยให้อรุณขึ้น อรุณขึ้นในวันที่หนึ่งพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งก็นับหนึ่งเลยฮะนับหนึ่งถ้าถ้าไม่บอกนะ นะถ้าไม่มีเหตุอะไรขัดข้องที่ มันก็มันก็มีเหตุขัดข้องที่ ไม่เรียกว่าปกปิดก็ก็มีนะสิบอย่าง อาการปกปิดหรือไม่ปกปิดสิบอย่างเนี่ย ตรงเช่น เราต้องอาบัติก็จริงฮะจะเดินไปแสดงอาบัติกับครูบาอาจารย์ มีงูเห่ามีสัตว์ร้าย เสือสิงห์กระทิงแรดขวางหน้าเราอย่างเงี้ยช้างเป็นต้น ออยู่ในทางที่เราจะต้องไป เพราะว่าทางอื่นไปไปไม่ได้มันเป็นป่าเขาเป็นเป็นอะไรที่เดินทางลำบาก มันมาขวางทางเดินของเราอย่างเงี้ย เราก็ไปไม่ได้อันนี้เราใจเราก็อยากจะไปแต่เราไปไม่ได้ อย่างนี้ท่านเรียกว่า ไม่เป็นการปิดอาบัตินะครับ นะไม่เป็นการปิดอาบัติเราเราเราไม่ได้ไปในวันนั้นหรอกว่าเรากำลังจะไปแต่ว่ามันไปไม่ได้เราก็ถอยกลับ นะ กันอันนี้ท่านก็เรียกว่า ไม่เป็นไม่ปิดอาบัติเหมือนกันนะไม่ไม่ไม่ปกปิดอาบัติ นะครับเพราะว่ามีใจอยากจะไปแต่ว่ามีเหตุการณ์สิบอย่างนะครับที่ที่ทำให้ไปไม่ได้ นะครับ แล้วก็เอาละถ้า ถ้าเราไม่ไม่มีเหตุการณ์อย่างที่ว่านี้มาขัดขวางเนี่ยเราปล่อยเฉย นะ คุณจะ คุณจะรู้สิกขาบทหรือได้เรียนได้ยินได้ฟังมา ครูบาอาจารย์ได้เคยแนะนำหรือเปล่าไม่ทราบไม่รู้แหละแต่ว่าคุณได้ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษข้อที่หนึ่งแล้วเนี่ย จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามก็ถือว่าได้ต้องแล้วนะครับอย่า บางคน ท่องแล้ว ทำแล้วนึกว่ามันไม่เป็นอาบัติเพราะว่ามันเป็นพระบวชใหม่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมา ไม่เคยได้ยินได้ฟังมานะก็เลยเฉยพอนับไปเลยฮะ เมื่อคุณเมื่อคุณไม่ไปไม่ไม่ไปบอกไม่ไม่แสดงอาบัติในวันนั้นเนี่ย นับหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าวันไม่ไม่ไม่เคยเปิดไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้เลยให้ใครทราบเลยไม่เคยแจ้งอาบัติให้ใครทราบเลยอย่างนี้เรียกว่า ห้าวันนะจะสิบวันสิบปีก็แล้วแต่นะไม่ไม่เคยเปิดเผยในเรื่องนี้เลยให้ใครใครฟัง นะอย่างนี้ สมมติว่าเอาห้าวันก็แล้วกันอย่างต่ำที่สุดเนี่ยปกปิดห้าวันก็ เราจำได้แน่นอนว่าเราปกปิดห้าวันฮะ ก็ก็ก็ไปทำกรรมห้าวันนะ ครับทำกรรมห้าวัน ก็ก็ไปอยู่ปริวาสห้าวันเพื่ออาบัติที่ปกปิดให้ไว้ห้าวัน อย่างนี้นะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าสงฆ์ คุณปกปิดไว้ห้าวัน ไปเข้าปริวาสแบบป่าปริวาสทั่วไปที่เขาทำสามวัน สุนทันตปริวาสสงฆ์เป็นใหญ่สงฆ์ให้คุณสามวัน มันไม่ออกเพราะว่าคุณปิดไว้ห้าวันคุณไปออกคุณไปทำกรรมว่าสองวันไม่ออก นะครับแต่ว่าถ้าคุณปิด คุณปิดไว้สามวัน คุณไปทำกรรมว่าห้าวันเนี่ยออก เวลาสวดสังฆกรรมให้ครูบาอาจารย์ให้พระวินัยธรท่านเพิ่มเข้าอีกสองวัน รู้แน่นอนว่าปิดปิดสามวันฮะ แต่ว่า อยากจะเผื่อไว้ เผื่อไว้เอาสักห้าวันก็เลยให้สงฆ์ทำกรรมไว้ไว้ห้าวัน อาบัตินี้เป็นอันออกฮะ
ก็อยู่ปริวาสห้าวัน
ครับ
ถึงมานัตอีกหก
ครับอยู่อยู่ปริวาสห้าวันตามตามวันที่ ที่ระบุไว้ในสังฆกรรม นะ สมมติว่าคุณสังฆกรรมระบุไว้ห้าวันแต่คุณอยู่ปริวาสสามวันไม่ได้ หรือสี่วันไม่ได้มันต้องครบห้าวันหรืออยู่อยู่เผื่อไว้ก็หกวันเจ็ดวันก็ได้ นะไม่เป็นประมาณแต่ว่า ถ้าถ้าทำกรรมห้าวันก็ต้องอยู่ห้าวันหรือ อยู่เลยไม่ได้อย่างนี้ เอาเอาเอาอย่างนี้ว่าจำอย่างนี้ว่า ปกปิดไว้กี่วัน ก็ต้องอยู่ชดใช้วันเท่านั้นแหละหรือหรือเกินได้หย่อนกว่านั้นไม่ได้ นะมันก็มีอาการหลายต้องหลายแบบว่าบางทีสุทันตะก็ จำไม่ได้ไม่ได้บ้างจำราตรีจำอาบัติ ไม่ได้ มันก็เลยต้อง รวมเป็นแบบ ใช้เป็นสุทันตะ อย่างเนี้ยถ้าจำได้แน่นอนว่า ไม่เกินสิบห้าวันเนาะไม่เกินยี่สิบวันอย่างเงี้ยก็ก็รวมกรรมก็ทำกรรมยี่สิบวัน อย่าไปอยู่สามวันเหมือนสุทันตะปริวาสไม่ได้เพราะว่ามันกรรมคนละแบบ นะฮะ อย่างนี้นะครับ สงฆ์ไม่สงฆ์ไม่ได้เป็นใหญ่นะไม่คณะสงฆ์ให้คุณลงสามวัน เราจัดอย่างเงี้ยเราสามวัน แต่ว่าผมปิดมาห้าวัน ก็ก็สงฆ์ให้คุณสามวันไม่ได้สงฆ์จะเป็นใหญ่อย่างนี้ไม่ได้ นะต้องเอาตามที่เราปฏิญญาว่าเราต้องเท่านี้ ก็ต้องทำกรรมทำทำกรรมให้เท่านี้ ถ้ารู้ว่าเราปิดปิดนานกว่านั้นเนี่ยเรายังขืนไปอยู่แบบป่าปริวาสเนี่ย มันก็ไม่ออกก็ก็ไม่ต้องไปครับไม่ต้องไป เที่ยวแสวงหาสำนักที่เขา ออกจากอาบัติให้เราได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ถูกต้องแน่นอน นะครับ เขาทั้งที่รู้อยู่ว่าเราปิดไว้นานกว่าสามวันแล้วก็ยังไปอยู่สามวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ออก แล้วก็ เรื่อง สังฆกรรมต่างๆด้วยเรื่องเรื่องการสวดกรรมวาจาด้วยเรื่องสีมาด้วยเรื่องบริษัท ห้าสมบัติห้าอย่างเนี่ยมันจะไม่ต้องจะต้องไม่ไม่ผิดพลาดเลย นะครับอย่างนี้ นะครับปกปิดไว้วันเท่าไหร่ก็ต้องอยู่สิ้นวันเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าคุณไม่ปรารถนาก็ต้องได้ออกจากอาบัตินะครับ ไม่ปรารถนาจะทำก็ต้องทำนะฮะเพราะว่าคุณล่วงละเมิดไปแล้ว เมื่อสงฆ์ทำกรรมให้คุณแล้วก็ต้องออกนะครับต้องหาวิธีต้องขวนขวายที่จะออกให้ได้เลย ไม่ปีไม่ได้ปีนี้ก็ต้องเอาปีหน้า ไปวันใดวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ มรณภาพไปเสียก่อน นะครับ เอาข้ามไปนะครับข้ามไปเลยเพราะว่าอันนี้ก็ เป็น อธิบายถึงการออกจากอาบัติวิธีการทำเลยนะครับ พออยู่ปริวาสแล้วก็ไปขอมานัตอีกหกราตรี นะครับอย่างนี้ ก็ค่อยออกอัมพานมีคณะสงฆ์ยี่สิบรูป ช่วยออกอัมพานเรียกเข้าหมู่นั่นแหละครับ เนาะ เอาต่อมานะครับขึ้นสิกขาบทใหม่ อนิยกันนะครับ ว่าด้วย อนิยตะสิกขาบท จริงๆมันไม่ใช่อนิตะอนิยตะสิกขาบทหรอกมันเป็น ท่านจะปรับเป็นปาราชิกบ้างก็ได้ สังฆาทิเศษบ้างก็ได้ปาจิตตีบ้างก็ได้นะครับในอนิยตเนี่ยคือมันไม่แน่นอนว่าจะต้องปรับอาบัติอะไร แล้วแต่สถานการณ์ของเรื่องนั้นๆพาไปนะครับ อ่ะ ก็มาดูเลยนะครับ ท่านทั้งหลายอันหนึ่งธรรมคืออนิยตะคืออนิยตสองสิกขาบทเหล่านี้มาสู่อุเทศ โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคหบดีใกล้พระนครสาวัตถีครั้งนั้นท่านพระอุทายีเป็นพระประจำสกุลในพระนครสาวัตถี เข้าไปหาสกุลเป็นอันมาก สมัยนั้นสาวน้อยแห่งสกุลอุปถากของพระอุทายีเป็นสตรีที่มีมารดาบิดายกให้แก่ หนุ่มน้อยของสกุลหนึ่ง ครั้นเวลาเช้าท่านพระอุทายีครองอันตรวาสกแล้ว ถือบาตรและจีวรเข้าไปหาสกุลนั้น ครั้นแล้วจึงได้ไต่ถามพวกชาวบ้านว่าสาวน้อยผู้นี้ ผู้มีชื่อนี้อยู่ที่ไหน ก็เพราะว่าเขายกให้หนุ่มน้อยไปแล้วนะครับ พวกชาวบ้านตอบอย่างนี้ว่าพวกข้าพเจ้าได้ยกให้แก่หนุ่มน้อย ของสกุลนู้นแล้วเจ้าข้า แม้สกุลนั้นแลก็เป็นอุปถากของท่านอุทายีเหมือนกันนะ ท่านจึงท่านพระอุทายีเข้าไปหาสกุลนั้น ครั้นแล้วจึงถามพวกชาวบ้านว่า สตรีผู้มีชื่อนี้อยู่ไหน พวกชาวบ้านตอบว่านางนั่งอยู่ในห้องเจ้าข้า จึงท่านพระอุทายีเข้าไปหาสาวน้อยนั้นครั้นแล้ว ท่านรูปเดียวสำเร็จการนั่งในที่ลับคือ ในที่ในอาสนะกำบัง ซึ่งพอจะทำการ ได้กับสาวน้อยผู้เดียวเท่านั้น เจรจาเหมาะแก่เวลา กล่าวธรรมเหมาะแก่เวลา นะครับให้ใช้จำตรงนี้ว่าอาสนะกำบังซึ่งพอจะทำการได้คำว่าทำการก็คือทำการเสพเมถุนนะครับอาสนะกำบังที่มันบัง บังหูบังตาได้ได้ระดับหนึ่งเกือบจะมิดมิดชิดไปเลยเนี่ยนะครับที่พอจะทำการเสพเมถุนได้กับคนใดคนหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้มาในเรื่องท่านก็ยังไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าสถานการณ์สถานที่มัน มันพอเหมาะพอเจาะที่จะทำการเสพเมถุนกับใครๆก็ได้ นะแต่แล้วท่านก็เจรจา พอเหมาะแก่เวลา นะกล่าวธรรมเหมาะแก่เวลานะครับ ก็โดยสมัยนั้นแลนางวิสาขามิคารมาตา เป็นสตรีมีบุตรมากมี นัดดามาก มีบุตรไม่มีโรคมีนัดดาไม่มีโรค ซึ่งโลกสมมติว่าเป็นมิ่งมงคล คนนี้ยกย่องนางวิสาขาแล้วก็ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้ เป็นเหมือนเหมือนเหมือนกับสิ่งมงคลสิ่งหนึ่งที่เขาต้องยกย่องไว้ฮะ พวกชาวบ้านเชิญนางไปให้รับประทานอาหารก่อน ในงานบำเพ็ญกุศลครับ งานมงคลงานมหรสพก็จะเชิญเป็นประธานนะครับ ครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมาตา ได้ถูกเชิญไปสู่สกุลนั้น นางได้เห็นท่านพระอุทายีรูปเดียวนั่งในที่ลับคือในอาสนะกำบังซึ่งพอทำการได้ กับหญิงสาวผู้เดียวครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระอุทายีว่าข้าแต่พระคุณเจ้า การที่พระคุณเจ้าอยู่รูปเดียว รูปเดียวสำเร็จ สำเร็จการนั่งในที่ลับคือในอาสนะกำบังพอที่จะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียวเช่นนี้ไม่เหมาะไม่ควร แม้พระคุณเจ้า จะไม่ต้องการด้วยธรรมนั้นก็จริง ถึงอย่างนั้นชาวบ้านผู้ที่ไม่เลื่อมใส จะบอกให้เชื่อได้โดยยากนะครับถึงแม้ว่าคุณไม่ได้เสพเมถุนแต่ว่าเมื่อชาวบ้านเขาเห็นคุณนั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย คนที่ไม่เลื่อมใสเขาก็ ไปไปพูดให้เขา ไม่ ให้เขาคล้อยตามเราก็ยากเพราะว่าเขาเป็นคนไม่เลื่อมใสอยู่แล้วนะนะ อาการมันฟ้องอยู่แล้วนะนะมาแก้ตัวไม่ไม่ไม่ค่อยขึ้นเนาะ นะ
เหมือนเดินออกมาจากป่าสองคนอะไร
อืมใช่ ก็เห็นนั่งอยู่กับเขาสองต่อสองเราบอกว่าจะไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันมันก็ยากนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรแต่ว่าคนมันทำให้คนเชื่อยากนะฮะ ก็ไม่ควรทำดีซะดีกว่านะครับ ท่านพระอุทายีแม้ถูกนางวิสาขามิคารมาตา ว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้เชื่อฟังนะ แสดงผมเห็นโยมมาถามหลายหลายมากเลยฮะ ว่าโยมจะสามารถ แนะนำพระได้ไหมอย่างนี้ฮะ ถ้าพระเห็นพระทำผิดจะสามารถแนะนำได้ไหม จะเป็นบาปไหมอย่างเงี้ย โยมที่รู้ที่เขาอ่านพระไตรปิฎกที่เขาศึกษาก็มีเขาเห็นกิริยาการที่พระคุณเจ้าทำท่านเขาก็อยากจะตักเตือน พระก็บอกบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของพระเราเป็นโยมเราไม่มีศีลเท่าท่านเราจะไปแนะนำตักเตือน มันจะบาปซะเปล่าๆอย่างเงี้ยครับ คนโยมก็กังวลว่าเอ๊ะ มันจะถูกไหมฮะ ก็โทรมาถาม ก็เอาเรื่องของนางวิสาขาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ว่าเห็นไม่ดีไม่งามเนี่ยนางวิสาขาผู้ที่เป็นคือจะไม่ใช่บรรลุธรรมเหมือนนางวิสาขาก็เป็นผู้มั่นคงในพระศาสนา ผู้ได้ยินได้ฟังมากผู้ศึกษามามากก็ เป็นธรรมะก็เรียกนะ เป็นคนกล่าวถูกธรรมถูกวินัยอ่ะเป็น เป็นธรรมวาทีพวกนี้ฮะคฤหัสถ์ที่เป็นธรรมวาทีแล้วก็ ตักเตือนได้นะครับเนาะแนะนำตักเตือนพระคุณเจ้าได้นะครับ ก็ว่าไม่เห็นมีโทษแต่อย่างใดนะ ภิกษุก็ควรฟังนะครับถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีก็ควรฟังนะไม่ใช่ว่าเอ้ยโยม มีศีลเท่าพระหรือเปล่ามา ว่าพระเนี่ย โยมยังนอนอยู่กับลูกกับเมียเลยจะมาหาว่าพระอย่างนี้ฮะมันก็คนละส่วนกันครับ คนละส่วนกัน นะนางวิสาขาท่านก็ไม่ฟังนะครับนางวิสาขามิครามาตากลับไปแล้ว จึงได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุทั้งหลาย บรรดาที่บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุทายีรูปเดียวจึงได้สำเร็จ การนั่งในที่ลับคือในอาสนะกำบังซึ่งพอจะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียวเล่า แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่ง ให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นข้อมูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วทรงสอบถามท่านพระอุทายีว่าอุทายี ข่าวว่าเธอรูปเดียวสำเร็จการนั่งในที่ลับคือในที่ในอาสนะกำบังซึ่งพอจะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียวจริงหรือท่านพระอุทายีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ก็ทรงติเตียนเป็นอันมากนะครับ ไม่เป็นโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ นี่นะครับ ก็ข้ามมาเลยนะครับข้ามมาที่พระทรงติเตียนแล้วก็ ติเตียนเป็นอันมาก ครับแล้วก็ จะบัญญัติสิกขาบทด้วยอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการ ต่อไปก็เป็นพระบัญญัติเลยนะครับข้ามมาข้ามมา อันหนึ่งภิกษุรูปเดียว สำเร็จการนั่งในที่ลับคือในอาสนะกำบังพอ จะทำการได้กับมาตุคามผู้เดียว อุบาสิกามีวาจาที่เชื่อได้ เห็นภิกษุกับมาตุคามนั้นนั่นแล้ว พูดขึ้นด้วยธรรมสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคือด้วยปาราชิกก็ดีด้วยสังฆาทิเศษก็ดีด้วยปาจิตตีก็ดี ภิกษุปฏิญาณ ซึ่งการนั่งพึงถูกปรับด้วยธรรมสามประการ อย่างใดอย่างหนึ่งคือด้วยปาราชิกบ้างสังฆาทิเศษบ้างด้วยปาจิตตีบ้าง อีกอย่างหนึ่งอุบาสิกามีวาจาที่เชื่อได้นั้นกล่าวด้วยธรรมใดภิกษุนั้นพึงถูกปรับด้วยธรรมนั้น ธรรมนี้ชื่อว่าอนิยตนะครับ มันมีคำว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับพระอาจารย์ครับ บางคนบอกว่า เคยได้ยินได้ฟังมาว่า จะต้องเอา คุณเป็นใครมาจดพวกเราอ่ะ โยมอ่ะนะโยมเป็นใครมาจดอาตมา โยมเป็นพระโสดาบันเหมือนนางวิสาขาหรือเปล่า อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเป็นอาตมาจะยอมรับอย่างเงี้ย มัน มันอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ ไอ้ประโยคข้างบนที่อ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องต้องถึงนางวิสาขาต้องมีคุณธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันเหมือนนางวิสาขา แต่เป็นอุบาสกอุบาสิกานี่แหละครับ ก็สามารถ ถ้าถ้าเขาเห็นว่าคุณนั่งกับโยมเนี่ย แล้วก็ถ้าเขาเห็นว่าคุณ คุณเสพเมถุนกับโยมจริงๆเนี่ย แล้วเขาก็ มาแจ้งข่าวให้ภิกษุทราบ ก็ไม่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 ต้องจำเป็นว่าคนนั้นจะเป็น มีคุณธรรมเหมือนนางวิสาขาอันนั้นก็ก็ก็ให้เชื่อเชื่อถือคนนั้นได้ นะฮะ ส่วนประโยคต่อมาท่านบอกว่าอีกอย่างหนึ่งอุบาสิกาที่มีวาจาเชื่อถือได้เนี่ยท่านขยายในอรรถกถาท่านขยายใน ในสิกขาบทวิภังค์ท่าน ก็คือเหมือนกับมีคุณธรรมเหมือนกับนางวิสาขาคือเป็นพระโสดาบัน ถ้าถ้ามีพระโสดาบันมามาโจทย์เนี่ย ก็ให้เชื่อถือตามพระโสดาบันเพราะว่าพระโสดาบันไม่โกหกแน่นอน นะ ไม่ไม่ต้องรอคำปฏิญญาของภิกษุเหมือนกับประโยคข้างบน ครับประโยคข้างบนนี่ ถ้าเป็นปฏิญญาการการนั่งก็ถูกปรับด้วยปาจิตตีก็ได้ถ้าปฏิญญาว่ากำลังเข้าคลึงกายอยู่ นะใช่ฉันฉันนั่งกับโยมแล้วก็ฉันก็เขาคลึงกายกับโยมก็ พระภิกษุปฏิญญาอย่างนี้ก็ให้ปรับเป็นสังฆาทิเศษอย่างนี้แล้วก็กับแล้วก็ปาจิตตีอย่างเนี้ย นะถ้าเสพเมถุนก็ถ้าปฏิญญาว่าเสพเมถุนก็ก็ปรับตามตามนั้นเลย นะฮะ เอามาดูสิกขาบทวิภังค์นะครับ มาดูตรงที่มาตุคามเลยนะครับ ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์ ไม่ใช่หญิงยักษ์ไม่ใช่หญิงเปรตไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวเมียโดยที่สุดแม้เด็กหญิงที่เกิดในวันนั้น ไม่ต้องพูดถึงสตรีผู้ใหญ่ ครับ จะนั่งกับมาตุคาม ที่เกิดในวันนั้นก็ไม่ได้เนี่ยนะเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะรู้เดียงสาหรือไม่รู้เดียงสาไม่เหมือนกับสังฆาทิเศษใน ในการพูดคำหยาบนะฮะ ในการพูดพาดพิงถึงเมถุนธรรมนะ นะอันนั้นต้องต้องรู้เนื้อความ อันนี้คุณนั่ง กับปาตุคามแม้แต่เด็กหญิงที่เกิดในวันนั้นเนี่ย นะ ด้วยด้วยมุ่งสามอย่างก็ดีหนึ่งสามอย่างก็ ไปเสพเมถุนบ้างเขาขึงกายบ้าง แล้วก็ นั่งในที่ลับบ้างอย่างเงี้ยนะครับ คำว่ากับ คำว่ากับ คือร่วมกันนั่งร่วมนะครับ คำว่ารูปเดียวผู้เดียวได้แก่ภิกษุหนึ่งมาตุคามหนึ่ง ที่ชื่อว่าในที่ลับได้แก่ที่ลับตากับที่ลับหูฮะ ในคำว่าที่ลับเนี่ยท่านเลยขยายเป็นสองอย่างว่าที่ลับตากับที่ลับหู แต่ในที่นี้เนี่ยท่านจะหมายเอาที่ลับหูที่ลับตาก็ ก็ก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับจะได้รู้ว่าในสิกขาบทแรกเนี่ยท่าน ไม่เอาที่ลับหูหรือที่ลับตาเพราะว่า ในคำว่าที่ลับที่ลับในที่ลับเนี่ยท่านเลยขยายทั้งหมดเลยว่ามันมีลับหูกับลับตานะแต่ว่าจะให้หมายเอา ถือเอาเนื้อความได้เนี่ยคืออะไร คือที่ลับหูหรือที่ลับตาดี ก็ก็จะมีอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วท่านก็ขยายต่อไปว่าไอ้ที่ชื่อว่าลับตานั้นน่ะได้แก่อะไร ได้แก่สถานที่ซึ่งภิกษุหรือ มาตุคามขยิบตายักคิ้วหรือชูศีรษะ ไม่มีใครสามารถแลเห็นได้ ไม่มีใครสามารถจะแลเห็นได้ที่ลับตา แสดงว่าไกลพอสมควรเนาะ สมมติว่าผู้หญิงกับผู้ชายยืนคุยกันเนี่ย เราก็มาเราก็ เราเป็นมือที่สามเราก็เห็น เราไม่เห็น นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชาย จะขยิบตาหรือยักคิ้วชูศีรษะก็ก็ไม่สามารถแลเห็นได้ อย่างนี้เรียกว่าที่ลับตานะครับที่ลับตา
อาจารย์เขาปรับข้อไหนก็รับเอาข้อนั้นเหรอ มีสังฆเศษ
มีปาราชิกสังฆาทิเศษปาจิตตี
สังฆเศษ ปจิตตี
คือ สมัยก่อนท่านเป็นนางวิสาขาเนาะมาในเรื่องถ้านางวิสาขาเนี่ยเป็นผู้บรรลุธรรม แต่สมัยนี้ คนที่มีคุณธรรม เหมือนกับนางวิสาขาเนี่ยสมมติว่าเขาเป็นพระโสดาบันเนี่ย เขาก็มาโจทย์เราเนี่ย อย่างนี้มันมันมันก็มันก็รู้ได้ยากแล้วว่าใครเป็นพระโสดาบันเพราะว่า สมัยก่อนเขาก็รู้กันง่ายเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า พยากรณ์ให้แล้วว่าเออนางวิสาขาเป็นพระโสดาบันอย่างเงี้ยฮะแต่ทุกวันนี้ใครอาจจะ ทึกทักว่าเราเป็นพระโสดาบันก็ได้ มันก็มันก็เชื่อยากใช่ไหมฮะ เชื่อยากมาก แต่ว่าที่จะให้ปรับกันก็คือ มันมีนี่มีสองนัยยะ ว่า ปรับตามปฏิญญาของเรา นะถ้าโยมมาเห็น นะเพราะว่าเราก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าโยมนั้นเป็นเป็นพระโสดาบันเป็นเป็นต้นไหม เราก็ไม่เห็นถ้าเขามามาปักปามเรามาโจทย์เราเนี่ย ก็จะพึ่งคล้อยตามคำของโยม คณะวินัยธรต้องต้องสอบถามภิกษุแล้วให้ปฏิญญาก่อนซักไซ้ไล่เลียงว่าคุณทำอย่างนั้นอย่างนี้มัน ยอมรับหรือไม่ยอมรับนั่นแหละปฏิญญาถ้าเป็นปฏิญญาว่าผมนั่งจริงๆครับนั่งเฉยๆแล้วก็คุยธรรมะเรื่องอะไรไปเรื่อยก็ก็ว่าไปอันนี้เรียกว่าปฏิญญาก็ปรับเฉพาะการนั่งในที่ลับเฉยๆอ่า
ปาจิตตี
ถ้ามีเขากึ่งกายด้วยครับ นี่จำต้องนิดนึงฮะด้วยด้วยความกำหนัดอันนี้ก็ก็ให้ปรับสังฆาทิเศษไปอย่างนี้
ปฏิเสธ
ยังไม่ถึงปาราชิกใช่ไหมยังครับยัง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 อย่างนี้ก็ก็ไม่เป็นไร ปรับตามปฏิญญาของเรานั่นแหละ
เรายอมรับนะ
ครับครับครับ หรือถ้า บุคคลนั้นเป็น เป็นพระโสดาบันเป็นต้นไปนะฮะจนถึงพระอรหันต์นี่แหละฮะ คฤหัสถ์นะครับ เขาโจทย์เราด้วยด้วยอาบัติอะไร ก็ให้เชื่อเชื่อถือตามคนนั้นได้เพราะว่าคนนั้นเนี่ยเขาไม่ไม่โกหกแล้วตั้งแต่พระโสดาบันเขาจะไม่พูดโกหกนะฮะ ศีลเขาจะบริสุทธิ์เขาจะไม่พูดโกหกเขาเห็นสิ่งไหนก็จะพูดสิ่งนั้นนั่นแหละ ก็เลย ให้ปรับให้เราถือเอาตามคำของคนเหล่านั้นได้ เป็นประมาณได้เพราะว่าเขา เขายังไงเขาก็เป็นพระอริยะเขาไม่โกหก
เอ๊ะ อาจารย์ครับ ไอตอน